การที่พวกเรา จะประพฤติปฏิบัตินั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสสอนว่า มรรค คือหนทางที่พวกเรา จะประพฤติปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ได้ คือมรรค มีองค์8ประการ ว่าด้วยเรื่อง เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ เป็นข้อสำคัญ โดยที่มีมรรคทั้งหมดนั้น มาสนับสนุน คือจะต้องมี มรรคอีก7ข้อมารวมกัน ที่เรียกว่าเป็นมรรคสมังคี คือความพร้อมเพรียงกัน ขององค์มรรคสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ จึงจะมีพละกำลัง ที่แก่กล้า มองเห็นสัจธรรม คือความจริงในอริยสัจสี่ มองให้เห็นว่าเหล่านี้ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ที่จำแนกไปโดยลำดับตลอดสาย และเมื่อเราประพฤติปฏิบัติเป็นดังนี้แล้ว เราจึงจะได้ สัมมาญาณะ คือความหยั่งรู้ชอบ แล้วก็เข้าถึง สัมมาวิมุตติ คือความหลุดพ้นชอบในที่สุด จิตของพวกเรานั้น เมื่อมันไม่มีอกุศล และจิตที่เต็มไปด้วยกุศล ก็ไม่ยากเลย ที่พวกเรานั้น จะบำเพ็ญตนประพฤติตน ให้ถึงที่สุด แห่งการพ้นทุกข์ เข้าไปสู่ซึ่ง พระนิพพานได้การประพฤติปฏิบัติธรรม หากเรากระทำด้วยความอยาก ย่อมไม่เกิดผล เพราะอะไร เพราะว่าความอยากนั้น จะกลายเป็นกิเลส ที่ละเอียดอ่อน ผู้ใดที่อยาก ผู้นั้นย่อมไม่ได้ แต่ถ้าเรามีศรัทธามีปัญญา มีความตั้งใจแน่วแน่ ไม่มีความอยาก มันก็จะบังเกิดผลใหญ่ และอุดมไปด้วยพลัง ที่จะพาตัวเหล่านั้น ไปให้ถึงจุดหมาย คือพระนิพพาน เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ ตามมรรคสมังคี ถ้าย่นย่อก็คือศีล สมาธิ ปัญญา เราเอาสามอย่างนี้ เข้ามาประพฤติปฏิบัติ เราก็ย่อม ที่จะพ้น จากความทุกข์อย่างแน่นอน ขอให้เราตั้งใจให้แน่วแน่และโดดเดี่ยว เอาจริงเอาจัง กับการประพฤติปฏิบัติ เราก็จะมีดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผล อย่างแน่นอน